นี่ก็อันนี้ก็โดนมือผมนะครับเนี่ยตำแหน่งนี้ที่เหลือจะแห้งมากนะครับ เพื่อที่ให้ท่านทราบได้ว่าเป็นพระ เก่าเก็บ แล้วลักษณะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ ดูแบบใกล้ๆนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะเนี่ยคือพระตื้น เนื้อเนี่ยครับมีทั้งรอยพุนรอยยุบรอยหดแห้ง นะครับก็คือ ผสมกลุ่มข้าวกล้วยเนี่ยเยอะนะครับผงวิเศษนี่เราดูแบบตาเปล่าเห็นนะครับผงถ่านมีชัดนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็มีลักษณะ ผงวิเศษที่เป็นลักษณะเม็ดพระธาตุนะครับ ด้านหลังนะครับ เห็นเนื้อไหมครับนี่คือธรรมชาตินะครับ ที่ท่านเห็นเงานี่คือโดนมือผมนะครับนี่คือไม่โดนนี่คือแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระองค์นี้เนี่ยหากได้นำมาใช้นะครับจับบ่อยถูบ่อยจะมันขึ้นเลยนะครับ เนื้อจะมันนุ่มสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่คือ มีองค์ประกอบต่างๆนะครับผมไม่